ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมไม่ได้มาทำอะไรนะฮะ จะมาประกาศว่าในวันพรุ่งนี้นะ ผมจะทำการอะไรนะ แจกรหัสครับ ฉลอง30ซับนะฮะ ฉลองเลยนะครับ ฉลอง30ซับนะ ก็ขอบคุณด้วยนะฮะที่มาติดตามผม แต่ผมจะแจกรหัสเกม Crisis Action จีนนะครับสำหรับคนที่เล่นนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเซิร์ฟไทยเองนะฮะ ผมก็อยู่เซิร์ฟสุดท้ายอะเหมือนเดิมเซิร์ฟ5มั้งมั้งก็อยู่ใน clan นะครับ ที่เป็นรุ่นพี่นะครับ นะฮะ ก็ผมเล่นกากนะที่จะถามพวกเขาดูละกันใช่ แต่สไนผมก็เล่นกากเหมือนกัน โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ สวัสดีครับ อ้าวเฮ้ย